วิธีการถอดส่วนประกอบนะคะคาร์ซีทแต่ละชิ้นของแบรนด์ KIDsPRO สามารถถอดทำความสะอาดได้ อันนี้เป็นตัวล็อก belt อันนี้เป็นฟองน้ำที่ห่อหุ้ม belt อันนี้เป็นเบาะรองนะคะ เป็นเบาะรอง อันนี้เรามาดูวิธีการว่าจะสามารถถอดยังไงเพื่อทำความสะอาดอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิววิธีการถอดคาร์ซีทสำหรับเด็กที่เริ่มโตขึ้น ก็คือเอา belt ตรงนี้ออก เอาเบาะออก แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะคะ เดี๋ยวมาชมวิธีกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ไปด้านหลังเลย คุณแม่จะเห็นว่ามีตะขออันนี้ คุณแม่สามารถถอยตัวประกอบตรงนี้ออกนะคะ ค่อยๆปลดออกมา เพื่อที่จะปลดตัวสาย belt ก่อนนะคะ อันดับแรก ทั้งสองข้างออกจากกันเลย หรือถ้ามีอุปกรณ์ก็สามารถช่วยแงะได้นะคะ อันนี้แอดมินมาออกงานก็เลยไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถถอดได้เหมือนกัน แล้วก็มาปลด belt กันนะคะ ปลดเพื่อค่อยๆถอดส่วนประกอบเราออกค่ะ เอาเบาะออก หลังจากนั้นก็ค่อยๆดึง เมื่อกี้ข้างหลังเราปลดละก็จะออกง่ายขึ้น ออกมาสองเส้นเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเหลือเป็นฟองน้ำที่คาดสาย belt ก็ค่อยๆเอาผ่านรูขึ้นไปนะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นได้ แต่มีช่องให้เอาออกอีกก็ค่อยๆถอดส่วนประกอบออกไป พวกนี้ก็จะสามารถถอดทำความสะอาดได้นะคะ ต่อไปฟังก์ชันสุดท้าย ก็คือตัวนี้ด้านล่างจะมีตัวแผงเหล็กสีเงิน ชิ้นนี้อยู่ก็ดึงลงมาชิ้นนี้นะคะ แล้วก็แทงสวนขึ้นไป ตรง belt เพื่อให้มันเข้าไปที่ล็อก แล้วก็มาดึงจากด้านหน้าได้เลย ก็จะออกมาอีกชิ้นหนึ่งประมาณนี้ ส่วนสาย belt อันสุดท้าย ค่อยๆใส่กลับเข้าไปในรูนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยตำแหน่งที่เก็บเราจะมีกระเป๋าไว้ให้ตรงช่องนี้นะคะ ก็ที่ถอดเสร็จก็เอาใส่ไว้ด้านใน ใส่ไว้ด้านในทั้งสองด้านเลย แล้วก็เก็บเข้าไปในช่องนี้เหมือนเดิม ข้างหน้าก็มาจัดสายเพื่อให้น้องนั่งสบายขึ้น เท่านี้ปรับขึ้นปรับลง ส่วนประกอบทั้งหมดก็จะทำให้น้องสามารถนั่งได้ เพิ่มพื้นที่ในการนั่งไม่ปวดหลัง แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้สามารถเก็บไว้ได้ ถ้าวันหนึ่งส่งต่อหรือว่าอยากใช้งานกลับมาใหม่ก็สามารถถอดประกอบเข้าไปใหม่ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ